มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แพรรี่ให้ข้อคิดดีมาก หลังไอซ์ ปรีชญาตัดพ้อครอบครัวคนรักเฉยเมย เป็นห่วงแล้วก็ส่งกำลังใจให้ไอซ์ ปรีชญา พงษ์ธนานิกรหลังโพสต์ตัดพ้อปัญหาครอบครัวแล้วก็คนรัก ลงผ่านทางสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวบอกว่า แม่ขอเงิน พ่อขอเงิน มีแฟนเหมือนไม่มีจะอยู่เพื่อ โทรหาครอบครัวคนรัก บอกว่าไอซ์ไม่อยากจะอยู่บนโลกนี้แล้วนะ ทุกคนเฉยเมย ถ้าวันหนึ่งไม่มีไอซ์จริงๆ ขอให้รู้ว่าเป็นเพราะครอบครัวคนรัก ไม่ใช่เพื่อนหรือแฟนคลับ ที่ตัดสินใจทำให้ไอซ์เองคิดสั้น ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย หลังจากนี้ไปทุกคนจะได้รู้ความจริงสักทีว่า ชีวิตไอซ์เองไม่มีใครอยากแม้กระทั่งจะเป็นหรอกแค่หนึ่งวัน ล่าสุดแพรรี่ไพรวัลย์โพสต์เฟซบุ๊กไพรวัลย์วรรณบุตรบอกว่าในโลกที่ทุกคนแสวงหาเงินทอง ชื่อเสียง ความสำเร็จ และอื่นๆอีกมากมาย ในโลกที่ทุกคนเอาแต่วิ่งแข่งขันกัน และเดินไปข้างหน้าอย่างเร่งด่วน เร็วคือชนะ ช้าคือไม่ทันโลก สำเร็จแต่เหนื่อยเกินไป มั่งมีแต่ว่างเปล่า ข้างนอกสดใสข้างในแตกสลาย ในโลกที่เป็นแบบนี้บางทีเราก็ได้ทอดทิ้ง หรือไม่ก็ตั้งใจที่จะโยนทิ้งอะไรบางอย่างไป เราลืมความรักความสัมพันธ์อันอบอุ่น ซึ่งล้วนแท้จริงกว่าชื่อเสียงและข้าวของเงินทองที่เราต้องการเสียอีก เราลืมคนข้างๆ ลืมการปลอบโยน ลืมรอยยิ้ม และความห่วงใยที่จริงใจ เราลืมมันไปหรือเปล่า อย่าลืมที่จะเป็นความรักที่ดีของใครสักคนนะคะ เป็นพ่อแม่ก็เป็นพ่อแม่ที่มีความรักที่ดีต่อลูก เป็นแฟนก็เป็นแฟนที่มีความรักที่ดีต่อแฟน และเป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อนที่มีความรักที่ดีต่อเพื่อน เราควรเป็นกัลยาณมิตรที่ดีของกันและกันค่ะ องค์ทะไลลามะเคยกล่าวไว้ว่ามนุษย์เราเกิดขึ้นมาเพื่อถูกรัก แต่สมบัติข้าวของเงินทองเกิดมาแค่เพื่อถูกใช้ อย่าเอาแต่รักสมบัติข้าวของจนมองเห็นเพื่อนมนุษย์เป็นแค่ที่หยิบฉวยเอาผลประโยชน์เท่านั้นเลยนะคะ ทุกคนต้องการความรักที่ดี และเราควรส่งต่อมันให้คนที่อยู่ใกล้ๆ เราอย่างมากที่สุด อย่าเมินเฉยใส่คนที่เราควรรักนะคะ เพราะทุกคนเกิดมาเพื่อต้องการที่จะถูกรักด้วยกันทั้งนั้น ปลอเป็นกำลังใจให้คุณไอซ์ค่ะ บางทีคนเราก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าความรักที่ดีจากคนที่เขาควรจะได้ แพรรี่ให้ข้อคิดมาก ปมเรื่องของไอซ์ ปรีชญาตัดพ้อครอบครัวคนรักเฉยเมย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ